โอ้โห ก็ให้มามีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทร ครับ
มาส่งดูแต่
ขอบคุณครับรีบโตนะครับ รีบโตรีบเก่งๆนะคะพอแล้วครับพอแล้วครับ
ตาพอแล้ว
ให้พี่ไอส่งบ้างเร็ว
ขอหน่อยเดี๋ยวขอหน่อย
โอ้โห ก็ให้มามีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทร ครับ
มาส่งดูแต่
ขอบคุณครับรีบโตนะครับ รีบโตรีบเก่งๆนะคะพอแล้วครับพอแล้วครับ
ตาพอแล้ว
ให้พี่ไอส่งบ้างเร็ว
ขอหน่อยเดี๋ยวขอหน่อย
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
สาวกาฬสินธุ์เมืองดินดำน้ำตุ้ม
อิหล่าฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวบ้านโนนแตนในเด้อค่ะ
ตัวสดน้องใบบุญนะครับ
รักอีหลานิดๆแต่รักนานๆนะคะ
จ้า
ขอเมือเดียวแปลว่ารัก
ขา ขามัน ขาย่ามันหนีบขามันขาขาเนี่ยขาก่อน ซื้อไม้ก่อน ซื้อไม้ซื้อบ้านเกียร์ บ้านเคยออกบ้านเคยออก บ้าน เคยออกบ้านที่เปิด มาหน้า ที่ให้ ว่ามันต้องมันต้องแพ้มัน